ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ www.testthai1.com สรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2540 และแก้ไขเพิ่มเติม วงเล็บ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2542 1. การบังคับใช้ มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2540 เป็นต้นไป วงเล็บ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 114 ตอนที่ 82 ก ลงวันที่ 31 ตุลาคม 2540 2. พื้นที่ความรับผิดชอบ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีพื้นที่ความรับผิดชอบทั้งจังหวัด 3. อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ดำเนินกิจการทั้งภายในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดและนอกเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดดังนี้ ก. ภายในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1. ตราข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมาย 2. จัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและประสานการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตามระเบียบที่คณะรัฐมนตรีกำหนด 3. สนับสนุนสภาตำบลและราชการส่วนท้องถิ่นอื่นในการพัฒนาท้องถิ่น 4. ประสานและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ของสภาตำบลและราชการส่วนท้องถิ่นอื่น 5. แบ่งสรรเงินซึ่งตามกฎหมายจะต้องแบ่งให้สภาตำบลและราชการส่วนท้องถิ่นอื่น 6. อำนาจหน้าที่ของจังหวัดตามพระราชบัญญัติระเบียบองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2498 เฉพาะภายในเขตสภาตำบล 7. คุ้มครอง ดูแล และบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 8. บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น 9. จัดทำกิจกรรมใดๆ อันเป็นอำนาจหน้าที่ของราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ที่อยู่ในเขต องค์การบริหารส่วนจังหวัด และกิจกรรมนั้นเป็นการสมควรให้ราชการส่วนท้องถิ่น ร่วมกันดำเนินการ หรือให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดทำ ทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง 10. จัดทำกิจการอื่นใดตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ หรือกฎหมายอื่นกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด บรรดาอำนาจหน้าที่ใดซึ่งเป็นของราชการส่วนจังหวัด หรือราชการส่วนภูมิภาค อาจมอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติได้ ทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง 10. จัดทำกิจการอื่นใดตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ หรือกฎหมายอื่นกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด บรรดาอำนาจหน้าที่ใดซึ่งเป็นของราชการส่วนกลาง หรือราชการส่วนภูมิภาค อาจมอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติได้ ทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ข.ภายนอกเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอาจจะทำกิจการใดๆอันเป็นอำนาจหน้าที่ของราชการส่วนท้องถิ่นอื่นหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอื่นที่อยู่นอกเขตจังหวัดได้เมื่อได้รับความยินยอมจากราชการส่วนท้องถิ่นอื่นหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง 4. การจัดองค์การพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพุทธศักราช 2540 กำหนดให้มีโครงสร้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็น2ส่วนคือ 1. สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 2. นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 5. สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยสมาชิกมีวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปีจำนวนสมาชิกที่จะมีได้ในแต่ละจังหวัดให้ถือเกณฑ์ตามจำนวนราษฎรตามหลักฐานทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายโดยสรุปจะมีจำนวนสมาชิกตามเกณฑ์ราษฎรในแต่ละจังหวัดดังนี้ จำนวนราษฎรในจังหวัดไม่เกิน 500,000 คนจำนวนสมาชิก 24 คนมากกว่า 500,000 แต่ไม่เกิน 1 ล้านคนจำนวนสมาชิก 30 คนมากกว่า 1 ล้านแต่ไม่เกิน 1,500,000 จำนวนสมาชิก 36 คนมากกว่า 1,500,000 แต่ไม่เกิน 2 ล้านจำนวนสมาชิก 42 คนมากกว่า 2 ล้านคนจำนวนสมาชิก 48 คน 6. การสิ้นสุดสมาชิกภาพ สมาชิกที่ได้รับเลือกจะสิ้นสุดสมาชิกภาพเมื่อ 1. ถึงคราวออกตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 2. ตาย 3. ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 4. ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สอบสวนแล้วสั่งให้ออกเมื่อปรากฏว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 5. รัฐมนตรีสั่งให้ออกเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งสอบสวนแล้วปรากฏว่ามีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยตรงโดยอ้อมในสัญญาสัมปทานที่ทำกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น 6. สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีมติให้ออกจากตำแหน่งโดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียหรือก่อความไม่สงบเรียบร้อยแก่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือการกระทำการอันอาจเสื่อมเสียประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมติให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดออกจากตำแหน่งโดยมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3 ใน 4 ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มีอยู่ 7. ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ลงคะแนนเสียงให้พ้นจากตำแหน่งทางกฎหมายเกี่ยวกับการลงคะแนนเสียงให้สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งในกรณีที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิ้นสุดลงพร้อมกันทั้งหมดให้ถือว่าเป็นการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 7. ระยะเวลาเลือกสมาชิกเมื่อสมาชิกดำรงตำแหน่งครบวาระ 4 ปีหรือมีการยุบสภาหรือตำแหน่งสมาชิกว่างลงเพราะเหตุอื่นใดให้จัดมีการเลือกตั้งหรือเลือกตั้งซ่อมภายใน 45 วัน 8. การปฏิญาณตนเมื่อสมาชิกที่ได้รับเลือกก่อนเข้ารับหน้าที่จะต้องจัดให้มีการปฏิญาณตนไว้ในวันแรกของการประชุมสภาครั้งแรกโดยกล่าวดังนี้จะรักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจะซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประชาชน 9. การประชุมสภา สภาต้องจัดให้มีการประชุมตามที่กฎหมายกำหนดโดยสรุปจะแบ่งได้ 3 ประเภทคือ 1. การประชุมสภาครั้งแรกภายหลังการเลือกตั้งสมาชิกหมายความว่าเมื่อเสร็จสิ้นการเลือกตั้งสมาชิกแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดต้องจัดให้มีการประชุมสภาครั้งแรกภายใน 15 วันเพื่อให้มีการเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดรองประธานสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดการประชุมลักษณะนี้ไม่นับว่าเป็นการประชุมสมัยสามัญประจำปีและจัดให้มีเพียงครั้งเดียวต่อการเลือกตั้งสมาชิกเป็นการทั่วไป 2. การประชุมสมัยสามัญกำหนดให้มีการประชุมสมัยสามัญปีละ 2 ครั้งโดยมีระยะเวลาประชุมสมัยละ 45 วัน แต่ในกรณีจำเป็นประธานสภาอาจสั่งขยายสมัยประชุมสามัญออกไปได้อีกครั้งละไม่เกิน 15 วันและสภาไม่อาจปิดประชุมสมัยสามัญก่อนครบกำหนดเวลา 45 วันได้ 3. การประชุมสมัยวิสามัญจะดำเนินการได้ต่อเมื่อมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือมีเหตุต้องเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งต้องพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 36 สำหรับการประชุมสภาสมัยวิสามัญนี้ผู้มีสิทธิ์ขอเปิดได้แก่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสมาชิกที่ลงชื่อไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ ระยะเวลาเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญครั้งละไม่เกิน 7 วันแต่ถ้าจะขยายเวลาต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่และให้ขยายออกไปได้ไม่เกิน 7 วัน 10. การเลือกประธานสภาและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ภายหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้นลง ต้องจัดให้มีการประชุมครั้งแรกภายใน 15 วัน เพื่อดำเนินการเลือกประธานสภาและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยสมาชิกจะเลือกกันเองเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 คน และรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 2 คน โดยมีวาระการดำรงตำแหน่งจนครบอายุของสภา 4 ปี 11. การพ้นจากตำแหน่งของประธานสภาและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เมื่อดำรงตำแหน่งจนครบอายุของสภา หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นอกจากนี้ ประธานสภาและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากตำแหน่งเมื่อ 1. ลาออก ในกรณีที่ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลาออก ให้ยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ในกรณีที่รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลาออก ให้ยื่นหนังสือลาออกต่อประธาน